สวัสดีค่ะ นุชจาก Auto Society นะคะ และตอนนี้นะคะ นุชอยู่กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทาง เอ็ม จี นะคะ ถือว่าเป็นคันล่าสุดของเขาเลย ก็คือ MG ES นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแนว Station Wagon นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะมีคันหนึ่งที่เป็น อี พี มาแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลย ซึ่งต่างออกมาจาก อี พี นะคะ แล้วก็จะเป็นรถครอบครัวเหมาะกับการเดินทางนะคะ ส่วนจะมีอะไรใหม่บ้างนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ New MG ES นะคะ มาพร้อมกับดีไซน์ New Era Design นะคะ ซึ่งดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายในตัวรถค่ะ เพื่อความหรูหรามากขึ้นนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเขาเลยนะคะ ไฟหน้าเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างช่วงกลางวันค่ะ มาทางด้านข้างกันเลยค่ะ พอด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้ออลอยนะคะ เป็นสีทูโทน ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ถัดมากระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มีการปรับพับอัตโนมัติด้วย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ฝังอยู่ที่ตัวกระจกค่ะ แล้วก็มีกล้องอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวรถจะเป็นตัวรถที่ค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ส่วนราวหลังคาข้างบนเนี่ย ก็จะเป็นราวหลังคาทรงสูงนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมค่ะ มาทางด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีนี่เลยตัวสปอยเลอร์หลังค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ส่วนไฟท้ายเนี่ยเขาจะดีไซน์แบบ Curtain Design นะคะ ก็คือเป็นลายผ้าม่าน ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ด้วย เมื่อสักครู่นี้นะคะ นุชลืมพูดก็คือไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ด้านท้ายเนี่ยค่ะ เราจะเห็นนะคะเนี่ยเส้นนี่ จะเป็นตัวไล่ฝ้าทางด้านกระจกหลังของตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยสำหรับที่ที่ขนสัมภาระนะคะ ส่วนความจุด้านท้ายของตัวรถนะคะ สามารถจุสัมภาระได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรเลยค่ะ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว แต่ถ้าต้องการที่จะขนสัมภาระที่เยอะกว่านั้นนะคะ เราก็พับเบาะได้เลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับเป็น หกสิบ สี่สิบ ได้ แล้วก็ถอดม่านบังแดดตัวนี้ออกนะคะ เราก็จะขนของที่มีขนาดใหญ่และยาวเข้ามาในตัวรถนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะทางด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชุดพวกซ่อมยางค่ะ จะไม่มียางอะไหล่ค่ะ ด้านหลังของเจ้าตัว เอ็ม จี อี เอส นะคะ ก็ประมาณนี้เลยดีไซน์ก็คือสวยหรูอย่างที่เราบอก เรามาดูมิติตัวถังรถนะคะ ยาว สี่จุดหก เมตรนะคะ กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ สูง หนึ่งจุดห้าสี่สาม เมตรนะคะ ส่วนความยาวของฐานล้อนะคะ อยู่ที่ สองจุดหกหกห้า เมตรค่ะ และความสูงของเขานะคะ จากพื้นถึงตัวรถนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ภายในของรถ เอ็ม จี อี เอส แล้วนะคะ ซึ่งเขาอะดีไซน์แบบ Energetic Blue Strip ค่ะ ซึ่งก็คือเขาจะเล่นด้วยสายสีฟ้านะคะ ที่อยู่รอบๆของภายในเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวช่องแอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มต่างๆเนี่ย หรือว่าแม้กระทั่งขอบประตูค่ะ เขาก็จะเอาขอบสีฟ้าเนี่ยมาช่วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การเดินด้ายของเขาตัวเนี้ยก็จะเป็นการเดินด้ายสีฟ้าค่ะ ส่วนเบาะนี่นะคะ เขาใช้เทคโนโลยี Zero G Seat ค่ะ ถือว่าจะรองรับกับสรีระของผู้นั่งค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของผู้ขับขี่เนี่ยได้ หก ทิศทางค่ะ ส่วนผู้นั่งด้านข้างนะคะ ได้ สี่ ทิศทางค่ะ จอกลางตรงนี้นะคะ จะขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ ซึ่งเป็นระบบสัมผัสนะคะ ควบคุมต่างๆอยู่หน้าจอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเครื่อง เอ่อ เครื่องเสียงหรือว่าอันนี้ก็คือแอร์นะคะ เราก็ปรับจากตัวจอเลย ตัวจอนี้นะคะ เขาสามารถรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยค่ะ ตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ เขาเรียกว่า Double Layer ค่ะ เพราะว่าเขาทำเป็น สอง ชั้นนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีโหมดการขับขี่ต่างๆ แล้วก็มีเกียร์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าก็จะเป็นเกียร์แบบแบบหมุนนะคะ ก็จะเป็น อาร์ เอ็น ดี ค่ะ แล้วก็เป็นเบรกมือออโต้ auto brake hold ค่ะ แล้วก็เป็นช่องที่เราสามารถวางแก้วได้นะคะเป็นช่องเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับผู้ผู้หญิงอย่างเราที่มีของกระจุกกระจิกและด้านล่างเนี้ยค่ะ อีกอีก layer หนึ่งเนี่ยก็สามารถเก็บของได้เช่นกัน ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type A หรือว่า Type C แล้วก็จะมีตัว Power Outlet ให้ด้วยค่ะ จอแสดงผลนะคะจะเป็นแบบดิจิตอลค่ะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเอ่อเราสามารถเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากหลังพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็น มัลติฟังก์ชัน สาม ก้านนะคะ จะควบคุมนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยก็คือด้านซ้ายเราสามารถควบคุมในตัวของหน้าจอที่เป็นหน้าจอมีเดียนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยเราสามารถควบคุมทางหน้าจออ่า แสดงผลด้านหน้าของเรานะคะ คันนี้นะคะเขาจะมีระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถควบคุมเขาได้จากก้านที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะสามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางนะคะ เป็นการปรับมือนะคะ ดึงขึ้นดึงลงนะคะ เข้าหาตัวแล้วก็ออกค่ะ อันนี้เราสามารถล็อกได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของ เอ็ม จี เลยนะคะ ซึ่งเราไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้เลย ก็คือระบบสั่งการอัจฉริยะหรือว่า iSmart ซึ่ง New MG ES คันนี้นะคะ ก็ถือว่ามาแบบจัดเต็มเหมือนกันค่ะ มันก็มีทั้งระบบต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Smart Check ค่ะ Smart Check มีอะไรบ้าง ตรวจสอบระบบสถานะรถนะคะ ระบบสถานะการสั่งการ หรือว่าการค้นหารถเรานะคะ ถ้าสมมติว่ารถเราหายไปจากจุดจอดเนี่ย เราก็สามารถเช็คจาก iSmart ได้เลยนะคะ และก็จะมีระบบเตือนความผิดปกติของรถนะคะเขตอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ระบบช่วยค้นหาศูนย์บริการ การนัดหมาย หรือว่าดูบันทึกการดูแลรักษารถยนต์ตามระยะนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถดูสถานะแบตเตอรี่การชาร์จ และสถานีชาร์จได้จาก iSmart ค่ะ ส่วน Smart Command นะคะ เป็นระบบสั่งการอัจฉริยะนะคะ เราก็สามารถมีกุญแจดิจิตอลค่ะ ซึ่งในรถยนต์ เอ็ม จี เนี่ย เราสามารถส่งกุญแจดิจิตอลให้กันได้นะคะ ตั้งแต่ เอ็ม จี ห้า แล้วนะคะ มาขึ้นมาเรื่อยๆ และคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอ่ะเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่สามารถมีกุญแจดิจิตอลนะคะ ระบบควบคุมการทำงานของระบบปรับอากาศผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งถ้าเราจอดรถนะคะในที่กลางแจ้งก่อนที่เราจะมาที่รถเนี่ย เราสามารถสั่งให้ระบบปรับอากาศเปิดได้จากมือถือของเราค่ะ หรือว่าระบบเลขาส่วนตัวนะคะ เอ็ม จี Call Center ค่ะ เป็นการโทรเข้าโทรออกรับสายแบบฉุกเฉินได้ค่ะ และก็ยังมีระบบการสั่งการชาร์จสถานี เอ่อ เอ็ม จี Super Charge นะคะ ผ่านสมาร์ทโฟนของเราด้วยค่ะ ถือว่า New MG ES นะคะ ให้ระบบไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างจัดเต็มเลยค่ะ กระจกมองหลังนะคะ จะเป็นแบบตัดแสงออโต้ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวม่านบังแดดเนี่ยก็จะมีกระจก พร้อมไฟส่องสว่างให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ อันนี้ก็ถูกใจสาวๆนะคะ ไม่ต้องเรียกหาไฟกันแล้วนี่เลยมีให้ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะนุชลองเข้ามานั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือด้านส่วนของผู้โดยสารนะคะ ตรงนี้สามารถนั่งได้ถึงสามที่นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีผู้โดยสารท่านที่สามแล้วก็สามารถดึงตัวนี้มาเลยนะคะ เป็นที่วางแขนค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ส่วนแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ ที่เป่าตรงเท้านะคะ จะยังไม่มีแอร์ที่ที่ปรับเองไม่ได้ไม่ได้แยกออกมาจากตัวส่วน แอร์ดิจิตอลด้านหน้า แอร์ดิจิตอลด้านหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็ลืมพูดไปว่าเขาอ่ะเป็นตัวที่มีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะทำให้บรรยากาศในรถเนี่ยเป็นเป็นอากาศที่สะอาดนะคะที่เราสูดเข้าไปค่ะ ส่วนตัวคอนโซลนะคะที่ยาวมาจากทางด้านหน้าเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นช่องนะคะสำหรับวางโทรศัพท์มือถือของเล็กๆน้อยๆนะคะตรงนี้จะเป็นลายเคฟลาค่ะ ด้านล่างตัวช่องเก็บของจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวระบบของความปลอดภัยนะคะของ New MG ES กันบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเราพูดถึง เอ็ม จี เนี่ยระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็ถือว่าใส่มาเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ บี เอส อี บี ดี การช่วยการเรื่องการเข้าโค้งนะคะ ช่วยควบคุมการลื่นไถลนะคะ ถือว่ามีมาให้หมดเลยค่ะ และคันนี้นะคะ ก็จะมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมาด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีกล้องรอบคันค่ะ การเตือน ระหว่างเราถอยหลังนะคะ เวลามีรถออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการเตือนให้เราค่ะ ถือว่าเขามีระบบความปลอดภัยมาทั้งหมดนะยี่สิบ ระบบถือว่าจัดเต็มเลยค่ะ และด้านในนะคะ เขาก็ยังมีจุดให้เราเสียบคาร์ซีทด้วยนะคะสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กน้อยเนี่ยก็สามารถเอาคาร์ซีทเนี่ยเข้ามาเสียบได้เลยค่ะ ขุมพลังของเจ้า New MG ES นะคะ อยู่ที่มอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเจเนอเรชันใหม่นะคะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยให้กำลังแรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ของเขานะคะ แบตเตอรี่ของเขามีขนาด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะคะ แต่สามารถวิ่งได้ถึง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเขายังสามารถรองรับการชาร์จได้ถึง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น เอ ซี นะคะ ซึ่งเป็นกระแสสลับ หรือว่า ดี ซี ซึ่งเป็นกระแสตรงนะคะ ถ้าเราชาร์จ ดี ซี เนี่ย เราใช้เวลาการชาร์จนะคะ ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ย อยู่ที่เวลา สี่สิบ นาทีค่ะ และถ้าส่วน เอ ซี นะคะ เราก็ติดตั้ง Wall Box นะคะ ไว้ที่บ้านเนี่ย เราจะใช้เวลา ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงกับ สิบห้า นาทีค่ะ ก็จะเต็ม หนึ่งร้อย นะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้า New MG ES เนี่ย ตัวเนี้ยเขามีระบบที่เรียกว่า วี ทู แอล ค่ะ ซึ่งสามารถดึงพลังงานนะคะ ไฟฟ้าจากตัวรถเนี่ยออกมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้านนอกได้ โดยที่เขาจะมีสายต่อนะคะ ซึ่งเป็นสาย วี ทู แอล เนี่ยเป็นสายเฉพาะ แล้วเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ไปสั่งการจากหน้าจอด้านหน้าค่ะว่าให้เป็นการจ่ายกระแสไฟฟ้าออกมา การจ่ายไฟของเขานะคะ สามารถจ่ายออกมาได้มากถึง สองพันสองร้อย วัตต์ค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะที่ชอบไปผจญภัยหรือว่ากางเต็นท์นะคะที่สถานที่ต่างๆ ตัวนี้เราสามารถดึงไฟฟ้าจากรถเนี่ยมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ อาจจะเป็นเครื่องต้มกาแฟ เครื่องปิ้งขนมปังเล็กๆน้อยๆได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ New MG ES นะคะ และท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ใช้รถไฟรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ถ้าใช้รถยนต์ เอ็ม จี เนี่ย ถือว่ามั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่า เอ็ม จี เนี่ยเขาผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะมานานเป็น สิบ ปีเลยค่ะ แล้วก็ศูนย์บริการที่บ้านเรานะคะ ตอนนี้มีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สาขาเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มองรถยนต์คันที่สองของบ้านนะคะ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ก็ลองมาดูกันที่โชว์รูม เอ็ม จี นะคะ เพราะตอนนี้เพราะว่าเขาจะมีหลาย segment เลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี อี พี เอ็ม จี แซด เอช อี วี แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดไปก็จะเป็น เอ็ม จี สี่ นะคะ และคันนี้เลยค่ะ ใหม่ล่าสุดทาง เอ็ม จี เพิ่งออกมาเลยก็คือ New MG ES ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะนุชก็ต้องลาไปก่อนกับเจ้า New MG ES คันนี้นะคะ และท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากติดตามเพจของเรานะคะ หรือว่าช่อง YouTube ของเรานะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเราได้เลยค่ะว่าคันต่อไปนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปรีวิว หรือไปลองขับคันไหนค่ะ ส่วนวันนี้ลากันไปก่อน แต่ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ